กัดไม่ไหมครับเอาลั่นครับพี่น้อง อ่านต้องสั่นไหมครับพี่น้องโอ้โห อยู่แล้วครับผม พี่น้องโอ้โหหางครับพี่น้อง หางเลย อยู่ครับพี่น้องโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามสันหาเลาะทุ่งนาครับเมื่อนี้ก็พามาหาเลาะทงเลาะทายแล้วครับผมมากับรถคู่ใจขั้นเก่านี่แหละครับน้องแดงครับผมพามาดักหนูอีกเก่าแล้วครับ สูตรสี่ครับผมที่ได้ผลงานบ่ปลาหยาโขนครับล็อกนี่ครับผม นี่แหละธงนี่แหละเดี๋ยวไปเบิ่ง เบิ่งน้องกันว่าจะมีหรือบ่มีใส่สูตรสี่ครับผมกับเล็กขีไต้ นี่นะครับวิธีการวางกับดักครับผม หลังนี้ต้องได้โตครับ ซับมือผมไปแล้วครับต้องได้ได้โตครับผมเพราะได้เลือดไปแล้วครับ <laughs> เล่นมือจะคว้างครับอันนี้เก็บได้ครับมีแขวครับ สีหัวเสื้อครับ สูตรซีครับผม มีเข่าเห็นมันลอยล่องๆอยู่ครับผม อ่ามาเด้อจังสีเด้อน้องๆหนูๆครับผมมือไม้ครับผมมือสมัครเล่นมือไม้ครับผมมือฮัดครับ นี่ก็ตะเวนไก่จะคอยคลำ สี่โมงจะห้าโมงแล้วครับสี่โมงสี่สิบห้าสิบแล้ว ทางอยู่อู้ถูกทางครับทางอยู่ทุนครับ ดักแอบไว้นี่ครับผมเปิดปองใหญ่นะครับผมแอบไว้นี่ครับผม น่าจะมีรุ่นอยู่ครับหลังนี้ก็ได้ อย่ามาติดตามมาแล้วครับผมค่ำคืนนี้ครับพรุ่งนี้เช้าครับมื้ออื่นเช้าพอกันครับผมครับคืนนี้ครับผม คืนนี้ก็พอกันก่อนเด้อคืนเช้าก็ยังว่าพอกันไหมครับผม ตะเวนงามๆตกดิน สวัสดีครับผมสวัสดียามมื้อเช้าครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งไม้ทั้งเก้าครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม หกโมงครึ่งครับบรรยากาศหมอกกำลังโอ้ยงามอยู่ครับเมืองกรุงเลยครับผมไปติดตามผลงานกันเช้านี้ครับผมเมื่อคืนมาได้มายามนะครับ รุ่นกันเช้าเลยครับผม ไม้ก็จะเป็นปลายปลาหญ้าครับปลาหญ้า ขนเนี่ย หญ้าข้อมนิดเนี่ยนะครับร่วมร่วมมิตรครับผม ผลงานก็จักจะดีบ่ดีก็ยังบ่รู้ครับผม อ่ะยามน้ำกันครับ เอาเนาะหนีบมือผมเมื่อวานนี่ <laughs> หลังนี่ จังไดครับ <laughs> ล่อมือเจ้าของครับผมอยู่วะนี่มีหนูเขาวะเอ้าลั่นครับพี่น้อง ลั่นครับโอ้โห ถือหนูหรือ ผู้ใดไป เอาไปหรือเปล่านี่ครับผมลั่นครับผม แต่หนูบ่เห็นครับ บ่อยู่ครับพี่น้อง เขาอยู่ครับหนู แต่หนูไปใส่บ่ <laughs> ไปต่อหลังแรกก็ลั่น <laughs> แต่หนูบ่อยู่ <laughs> งงเลยครับผม เบิ่งต่อ โอ้ เงียบครับผม ได้กิน รุ่นผลงานก็ยังบ่ได้แล้วก็เข้าอยู่แล้วครับพี่น้อง โอ้โห โอ้นี่ยังเงียบอยู่ครับผม ตามมาต่อไปเรื่อยๆครับผมมาพามาหาอยู่หากินอีกเก่าละครับผม เออนี่ก็ว่างครับผม บรรยากาศก็ดีอยู่ครับผม งามอยู่บรรยากาศนะครับเนาะยามมื้อเช้าครับผม เถียงนาน้อยคอยนางจังไหนนี่ครับหลังนี้ ห้อยกัดครับผมกัดไม่ไหมครับเอาลั่นครับพี่น้อง อ่านต้องสั่นไหมครับพี่น้องโอ้โห อยู่แล้วครับผม งามๆครับผม งามๆครับ ตัวแรกครับผม เมื่อคืนก็บ่ได้มายามครับผม อ่าซูซี่ครับผม มาแล้วครับมาแล้ว อากาศหมอกก็เศร้าครับโอ้ หนูก็ยังบ่ค่อยติดปานใดครับผม <laughs> ไม้ก็ หนูก็บ่ค่อยหลายครับ ไม้คนดักกันขาวแบบ ที่หนูหน่อยครับโอ้โหเรียบร้อยครับหลังนี้ครับหนู แต้มสองครับผม หนูขาวครับ อีกตัวหนึ่งครับผม พุกตัวหนึ่งครับผมทองขาวตัวหนึ่งครับ มาแล้วครับสองครับผม มาแล้วครับสองครับผม จะได้ถึงหาโตหรือเปล่าเศร้านี่ครับผม <laughs> ติดตามกันเรื่อยๆครับผม ทางก็ดีแต่ว่ามีหนูครับ ลุ้นกันใกล้จะเบิดแล้วครับพี่น้อง ผลงานก็ มีแค่สองครับมื่อนี้ครับผม <laughs> ย่านบ่คือครับผมมาว่าหมายมันบ่ดีครับผม หนูก็บ่ค่อยมีครับผม ห้อยดักกันทุกมือครับ หลังนี้จังใดนี่ครับ เออจังใดนี่ครับพี่น้อง อยู่บ่นอนี่ครับ หลานครับพี่น้อง อยู่บ่นี่ครับพี่น้องโอ้โหหางครับพี่น้อง หางเลย อยู่ครับพี่น้องโอ้โห มันต้องสี่ได้ไหมครับพี่น้องเนาะ โอ้ยกระดูกแข็งครับผม มาแล้วครับแต้มสามครับผม ผลงานตัวที่สามครับใหญ่ครับใหญ่ ดูบรรยากาศยามเช้าๆครับผมงามๆครับผม พระอาทิตย์ดูหนูกันครับ แต้มสามใหญ่ครับผมมาแล้วครับสามครับผลงานครับผม อีกสองสามหลังครับผม โอ้โห พอได้อยู่ครับพอได้ขัวอยู่พอได้ขัวพอได้คูรัว <laughs> ออกมาหาอยู่หากินเลาะทงเลาะทากับพอได้อยู่ได้กินอยู่นี่แหละครับ อืม สูตรซี่ครับผมมากับดักซ้ำไม้เก่าๆกันเจ้าครับผม นี่พวกเขาครับ กากระทงให้ทงหน้านี่แหละครับผมน้องน้ำครับนี่ หกแล้วครับผม หลังนี้ว่าอันอยู่บาทนี่นี่ครับ ไม่คุยหากิน งามอยู่ บ่อหนาดกุดหนาดดินไปขายแต่มันหกเบิดละครับผม ยังใส่จีได้แค่สามนะครับผมเมื่อนี้ครับผม เกิดทั้งบ่ฟ้าวครับ ถือว่าใส่ได้อยู่ครับผม พอได้ เดี๋ยวแรกแล้วง่ายอยู่ สามโต๊ะก็ได้งามๆอยู่ หลังสุดท้าย โอ้โห ลั่นครับพี่น้อง ได้หยังเพิ่นนี่ได้หยังเพิ่นนี่ ออดเบิ้งขนนี่ครับผม ของใหญ่ตัวนี้ครับผมเบิ้งขนนี่สามเซนบักใหญ่ครับผม หนูบอยู่ครับผม โอ้ผลงานของเจ้านี่ครับมือนี้ครับผม สามครับพี่น้อง ว่าได้ขัวอยู่ครับผม ใหญ่อยู่ครับ งามๆครับรุ่นๆดูกันยังบ่แข็งรุ่นอัวครับน้องอ้วนหนูน้องขาวครับตัวนึงครับผม มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาครับผม กันหนากันจะค่อยพอกันไหมครับผมถือใจคลิปนี้ก็กดถือใจเพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมเบื้องนี้ละครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผม กันหนาพอกันไหมสวัสดีครับ <laughs> จบไปแล้ว